สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นำสิ่งดีๆมาให้ดูอีกแล้วครับท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นการนำเอาอุปกรณ์เสริมสำหรับนักกีฬาที่ต้องการฝึกซ้อมนะครับ อันนี้จะอยู่ในหมวดของสายลูกซองก็แล้วกันนะครับ เป็นลูกดัมมี่หรือว่า ดรายไฟด์ นะครับ จะเรียกยังไงก็แล้วแต่ขนาด สิบสอง เกจนะครับ ผมเอามาให้ดู สอง อย่างนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับ มาวันนี้มือผู้รีวิวเลอะหน่อยนะครับ เพิ่งเสร็จงาน นะฮะดำปิดปีนะฮะ <laughs> เอาไปดูกันเลยครับ มีอยู่สองตัวนะฮะ คือเจ้าตัวนี้นะครับ กับเจ้าตัวนี้ ที่มาให้ดูนะครับ มาดูทีละตัว เริ่มจากตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้วัสดุเป็น อ่า เขาเรียกอะไร โพลิเมอร์นะ ที พี ยู ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เอาง่ายๆว่ามันเป็นพลาสติกกันแล้วกันนะ เรียกง่ายๆนะครับ ด้านหน้าตันนะฮะ ตัวนี้ก็แข็งพอประมาณ ด้านหลังก็เป็นฐานเรียบอย่างนี้นะครับ พูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อนว่ามันมีดียังไงและข้อเสียยังไง มันมีดีตรงที่ว่าหนึ่งราคามันถูก ตัวนี้ลูกหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ ลูกละประมาณนะครับหนึ่งร้อยบาท วัสดุ นะครับ เวลาล่วงล่วงไปกระทบกับพื้นที่ค่อนข้างจะแข็งพวกพื้นคอนกรีตพื้นกระเบื้อง ฐานตรงนี้มันไม่บิ่นเพราะมันเป็นพลาสติกนะฮะ แต่นะครับข้อเสียมันอยู่ตรงที่ว่าด้านหลังเนี่ยครับมันเป็นพลาสติกเรียบ เมื่อโดนเข็มแทงชนวนทิ่มไปบ่อยๆเนี่ยประมาณสักสิบครั้งยี่สิบครั้งมันจะเป็นรูลึกเข้าไป ครั้งต่อๆไปเวลาเราเราลั่นไกเหนี่ยวไกแทงปึ้งเข้าไปเข็มแทงชนวนเนี่ยมันเหมือนกับแทงลม ไม่มีอะไรรับมันนะครับ หลายๆท่านก็ กลัวอาจจะมีความกลัวว่ากลัวว่าเข็มแทงชนวนจะพังนะฮะสำหรับตัวนี้ อย่างที่บอกฮะคือราคามันแค่ร้อยเดียวนะครับอายุการใช้งานมันขึ้นอยู่กับราคานะครับแล้วคุณภาพวัสดุมันจะสัมพันธ์กันนะครับอันนี้ก็คือ ชนิดราคาถูกก็แล้วกันนะหนึ่งร้อยบาทที่ใครถูกใจตัวนี้ก็ลองไปจัดหาดูนะครับตัวนี้เป็นพลาสติก หรือเรียกชื่อยากว่ะเรียกว่าพลาสติกก็แล้วกันเขาเขียนว่า ที พี ยู นะ ผมได้มาในราคาลูกละหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักเบามากนะครับ เบาจน จนมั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 นไม่เขาเรียกอะไรมันมันไม่ไม่คล่องตัวผมว่ามันเบาไปอ่ะ ปกติมันต้องมีน้ำหนักหน่อยนะฮะแต่ถ้าใครจะหาไว้ซ้อม โดยที่ไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องราคาก็เป็นตัวนี้นะครับเบากระเป๋าดีนะฮะ ต่อมาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ลูกของ A-Zoom นะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคาลูกละสองร้อยบาทนะครับลูกละสองร้อยบาท วัสดุเป็นอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี ขึ้นรูปหมดเลยทั้งตัวนะครับมีฐานเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นอลูมิเนียมหมดเลย นะครับ ตัวนี้มีน้ำหนักนะครับจับแล้วรู้ว่ามันมีน้ำหนักฐานด้านล่างนะครับปาดเรียบมีลูกยางรับเข็มแทงชนวนเห็นไหมผมใช้ไปเยอะมันก็ยังไม่โบนะครับคือมีตัวนี้ใช้ได้นาน ราคาก็คือเหมือนที่บอกประมาณลูกละสองร้อยบาท ข้อเสียของตัวนี้นะครับมีอยู่ที่ว่าเมื่อเราคัดปลอกออกแล้วเนี่ย มันร่วงไปใส่เนี่ยเห็นไหมครับมันร่วงไปใส่วัสดุที่แข็ง พวกพื้นกระเบื้องพื้นถนนเงี้ยมันก็เลยเป็นรอยอย่างนี้นะครับมันก็เลยสึก อย่างนี้นะ มีแค่นี้แหละข้อเสียมันนะครับและอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมลืมพูดไปคือ ข้อเปรียบเทียบสองอย่างในเวลาบรรจุเข้าไปในรังเพลิงนะครับ ตัวนี้มันเป็นอลูมิเนียม มันจะเข้าไปขูดกับ ผนังลำกล้องนะครับมันก็คือแข็งก็แข็งอะขูดมันจะทำให้มีอัตราการสึกมากกว่าแต่ตัวนี้มันเป็นพลาสติกคือขูดยังไงลำกล้องก็ไม่สึกนะฮะอันนี้ข้อแตกต่างนะที่ลืมชี้แจงไปนะครับอีกอย่างหนึ่งฐาน ปืนลูกซองเนี่ยเวลายิงเสร็จเขาจะมีขอนะครับขอล้างปอกออกนะครับตัวเนี้ยที่มันสึกเพราะหนึ่งผมซ้อมบนพื้นปูนเวลาล่วงไปมันก็บิ่นแล้วอันที่สองคือขอล้างอ่ะมันดึงออกมานะครับดึงบ่อยๆมันก็บิ่นอย่างนี้ แต่ตัวเนี้ย มันเป็นพลาสติกเนี่ยผมยังไม่ได้ลองผมไม่รู้ว่าขอล้างดึงมากๆเนี่ย มันจะพังไหมนะครับเพราะเหล็กกับพลาสติกเนี่ยกระชากออกบ่อยๆเนี่ยถ้ามันไม่ฟิตก็ดีไปแต่ถ้ามันฟิตเนี่ยกระชากมากๆผมว่ามันมีสิทธิ์ที่จะ แตกหรือบิ่นอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามันบิ่นแล้วเศษอยู่ข้างนอกก็โอเคแต่ถ้าเศษไม่อยู่ในในตัวปืนเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่ work นะครับ ก็อย่างที่บอกฮะทุกอย่างมันสัมพันธ์กันคือคุณภาพกับราคานะครับหนึ่งร้อยกับสองร้อยอย่างที่บอก ก็ขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆจะเลือกตัวไหนนะครับถ้า save งบไม่ได้ซีเรียส ก็เขาเรียกอะไร ใช้ไม่นานเปลี่ยนบ่อยราคาไม่แพงก็เป็นตัวนี้นะครับลูกละประมาณหนึ่งร้อย หาซื้อได้ที่ไหนนะครับก็ตัวนี้รู้สึกจะมี ตามช่องทางทั่วไปแล้วตัวนี้นะส่วนตัวนี้ผมซื้อมาจากกรุงเทพนะครับแถววังบุรพานะครับ ก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ ตัวนี้ก็ลูกละสองร้อยอย่างที่บอกก็ใช้นานตัวนี้ผมใช้มาประมาณสามปีนะครับ เพราะการที่เราซ้อมโหลดและซ้อมยิงเนี่ยผมว่าไม่มีใครที่ซ้อมบนที่นอนหรอกส่วนมากก็คือจะเป็นพื้นกระเบื้องพื้นหญ้า พื้นคอนกรีตซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็ มันต้องมีอัตราการสึกแต่อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ดุลพินิจว่าเราจะ แนวโน้มไปทางไหนอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับอันนี้ก็มาแนะนำให้ดูใครที่ถูกใจก็ไปจัดมานะครับหรือใครที่ มีอยู่แล้วนะฮะลองพิจารณาเป็นตัวเลือกเพิ่มแล้วกันเพราะว่าการซ้อมบางครั้งเนี่ย มันอาจจะต้องใช้ สิบถึงสิบสอง ลูกนะครับ มันถึงจะเพียงพอนะครับถ้า เราใช้วนเนี่ยแค่แค่ห้าลูกแต่บางทีผมซ้อมยังไม่พอนะครับไม่พออย่างที่บอกมันต้องใช้ สิบถึงสิบสอง ลูกแต่ถ้าจะให้ซื้อเยอะๆมันก็ไม่ไหว นะครับเนี่ยผมซื้อมาห้าลูกพันเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหวนะครับอ่ะอย่างที่บอกไม่พูดมากนะครับใครที่ ถูกใจวัสดุ Product ตัวนี้ก็ไป search หาดูนะครับหรือว่าใครที่ถูกใจรับต่อเดี๋ยวผมจะมีช่องทางไว้ให้นะครับ ส่วนใครถูกใจช่องผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ sanim nouw Channel นะครับ สิ่งดีๆมีมาให้เสมอนะครับครั้งหน้ามีอะไรใหม่ดีๆเดี๋ยวจะจัดมานะพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับผม